เย้ตำนาน PB ไอ้สัตว์โอ้โหภาพกระตุกระดับเทพไอ้เหี้ยเป็นไรเนี่ย PB bug ไอ้สัตว์หูเป้าไม่มีเป้าไม่มีโอ้โหสุดยอดเนี่ยโอ้โหเป้าไม่มีมาเป้าไม่มีครับผม ไอ้เหี้ย PB bug ไอ้สัตว์ไม่มีเป้าโอ้โหใช้จิตวิญญาณในการเล่น นี่นะกูฝึก Killing Floor มาเยอะไอ้สัตว์ กูฝึก Killing Floor มาเยอะไอ้สัตว์กูฝึก Killing Floor มาเยอะไอ้พ่อมันเพื่อนเลยแปะ นะครับ เอ้ยแบบกูบอกแล้วกูฝึก Killing Floor มาเยอะ อาจจะ ไอ้เหี้ยลุมกูแดกกูปลาเสวยเลยสัตว์ ตำนานนะไอ้ที่ PB เป็นเหี้ยเนี่ย ดูไอ้สัตว์ไปไม่มีไปไม่มี ไอ้เป้าไม่มีสัตว์โอ้สุดยอด จิตวิญญาณในการเล่นระดับสูง ไอ้เหี้ยเป้าไม่มีอ่ะไอ้เยโดยิงโดนได้ไงเนี่ยกูสุดยอด เยกูคือ คิวฟอร์ยังไงไอ้สัตว์เข้าแล้วเข้าแล้วโอ้ เติมเลยตกระดับเทพ รีโหลดโอ้โหแหลกเหี้ยเลย โอ้ยไอ้เหี้ยไม่มีเป้าแล้วเล่นแย่กว่าเดิมอีก หายเหรอยังไม่หายอีก ท้องฟ้าเป็นเหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์บอกแล้วกูฝึกกินฟองเยอะไอ้สัตว์กำ เก็บฟาร์มาสกูอีกเก็บเข้าไปไอ้สัตว์
เฮ้ยการเสร็จยัง
อะไรเสร็จอ่ะไอ้เหี้ยมันชักว่าวเหรอ
ไอ้กะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้ภาษาไทยอ่ะ
อ๋อว้ายได้แมทคิวโอ้โห
การเสร็จหรือยัง
นั่น
ยิงเหรอไม่คุยกับกู
เกือบเสร็จแล้วอาจจะเสร็จ
การกูถ่ายคลิปไปเว้ยอันนี้เว้ยเดี๋ยวกูจะให้ดูที่ทีวีที่กูเล่นอยู่มันบั๊กยังไง ไอ้เหี้ยกูมันไม่มีเป้าตรงกลางอ่ะแล้วภาพเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
ไหนวะ
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้แต่เดี๋ยวกูโพสต์ลงเอางานกูมา
พีบีมึงเนี่ย
โอ้แหลกแหลกแหลกเต็มเลยตกขั้นเทพโอ้โห headshot ไปโอ้โห เป้าไม่มีเวียง headshot ได้อะ กูบอกแล้วกูฝึกลิงฟอร์มเยอะ
เหี้ยเป้าไม่มี
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
โหนิวมึงเล่นได้ไงวะเป้าไม่
กูเล่น Killing Floor มาเยอะเว้ยมันเป็นเกม FPS ที่ไม่มีเป้าเว้ย
เกมไม่ห่าง
เฮ้อ เป็นที่อะไรที่จันไรมาก
เชี่ยป้อมไม่ใช่
แบบ
กำเอ้าไม่รีสปาว
โอ้ยภาพไปที่อะไรภาพโอ้ ไอ้เหี้ยไปที่อะไรเนี่ยไอ้แบบทีวีบัคสัส
โอ้โหเร็วอะสัส เอ้าทำหน้ากาก
โอ้ตำนานน่ะไอ้เหี้ยไงล่ะกูเล่น Killing Floor เยอะ บอกแล้วกูเล่น Killing Floor เยอะ รับไปครับระเบิดจากสวนสวรรค์ ได้ด้วยได้ด้วยท่าน เหี้ยภาพกระตุก ไอ้เหี้ย ไอ้สัส โอ้ภาพเป็นที่อะไรเนี่ย โอ้ยตัวลูกพ่อลูกพ่อใจเย็นลูกพ่อ พ่อมึงตาย ไปโลดกิ๊กก๊อกกระตึ้งกิ๊กกิ๊กเฮ้ยหายลื่นเลยว่ะ ภาพตรงนี้อะไรกระตุกด้วยคือไม่มีเป้าอย่างเดียวกูไม่ว่ามันไม่กระตุกด้วยครับ ใครอะไรคอสกายอะไรมึงอ๋อ เฮ้ย
ทำไมแต่มันเป็นเสียงโทรศัพท์วะ
จบพอ